คิดว่าสิ พอเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิบอกว่าแต่สิออกแต่เห็ดละโงกขาว สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบดอกเลยพี่น้อง มันแล้วมันแล้ว ว่าแต่สิบ่พอเห็ดละโงกเหลือง ว่าอยู่แห่งป่า มันล่ะครับ โงกขาวล้วนๆเพราะท่านเห็นเห็นแตะโงกเหลืองอยู่ครับ
เหลืองบ่ทันออก
ปานปานนี้เพิ่นสิออกคนละเทือครับ โอ้ยดอกนี้งามๆครับ ให้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้ดอกนี้ ตั้งแต่เก็บมา คู่นี้งามๆเลยครับ สวยเหมือนเดิม มีสามจุ่มงามๆครับพี่น้อง ดอกหนึ่งหมู่เพิ่นดอกว่างหันแล้วครับนี่อยู่ข้างๆกัน เหลืองม่อยๆ งามๆอีกแล้วครับ โงกเหลือง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ วันนี้อยู่กับช่องตะเพ็งสายเราก็แล้วครับพาเข้าป่า วันนี้มา เขตอำเภอท่าตูมครับ ป่าเห็ดรวมเราหาเห็ดละโงก เห็ดข้าวแป้ง ป่าเห็ดรวมแล้วครับ เราไปลุ้นไปชมกับตะเพ็งสิมานบ่มาครับมื้อนี้ ได้พอปนพอแกงบ่ครับ ได้เห็ดแม่งหยังแน่ๆจะได้คือใจคิดบ่ ครับไปลุ้นไปชมกับตะเพ่งเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามช่องตะเพ่งชาลอมาตลอดให้กำลังใจดีๆตะเพ่งก็ญาติ ไปครับไปรอกัน มันนี่สิมานสำใด ได้เห็นหยังแน่ๆนะครับ ครับไปรอกันเลยครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ตาเพ่ง พายายอาจเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าล่ะจ้ะ ว่าสิหมานเฮ็ดหยัง ไปไปหาซอยยายอาจเนี่ยจ้ะ ไป เอา ว่าสิพอเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ
ดอกแรกแหกมันพี่น้อง เห็ดละโงกดินเพิ่นแห้ง จุ่มเห็ดละโงกจุ่มแรกครับ ดอกสองครับดอกบานครับ ละโงกขาว โงกขาวอีกดอกหนึงครับ ว่าหลุดขาขาหัก โงกขาวครับ ดินเพิ่นอยากแห้ง โงกขาวอีกครับ งามๆครับ บานหมดเลยพี่น้อง บานหมดบานหมด โงกขาว ดินก็อยากแห้งแน่ดอกบัวใหญ่ครับ ครับจุ่มหนึ่ง บานเมิดพี่น้อง ไปรอแต่เห็ดขม เห็ดละโงกบานเมิด เลาะแต่เห็ดขมเห็ดละโงกบานเมิดพี่น้องโอ้ย จุ่มหนึ่งงามๆครับ จุ่มหนึ่งครับงามๆ ตัวนี้นะซีเมนไข่มันโอ้แมนอีหลีครับ ไข่หนึ่งกำลังขึ้น ละโงกขาว จุ่มหนึ่งงามๆครับ ละโงกขาว จุ่มหนึ่งงามๆครับ จุ่มหนึ่งงามๆอีกแล้วครับนี่ ละโงกขาวครับ งามๆครับ บานหมดครับโอ้ยบ่ได้จุกซ้ำ บานหมดครับ จุ่มหนึ่งครับ แถวบ้านตะเพ็งเอาหมดแหละเห็นมันหายาก จุ่มหน่อยหนึงครับ ค่อยเก็บค่อยเล่มไปแล้วครับ เห็ดบ้านเฮาบ่บุ่มคือเพิ่น จุ่มสวยๆอีกแล้วพี่น้อง นี่ใหญ่อยู่ครับงามอยู่ จุ่มงามๆเลยครับ จุ่มหนึ่งงามๆอีกแล้วครับนี่ ระโงกขาวครับ งามๆครับ จุ่มหนึ่งงามๆครับ จุ่มหนึ่งงามๆอีกแล้วครับนี่ ระโงกขาวครับ งามๆครับ บานหมดเลยครับ ตลอดแต่เห็ดขม ตัวเห็ดระโงกบานหมด แต่ดอกบัวบ่ใหญ่หรอกครับเพิ่น ดินจะแข็งแน่ จุ่มนี้งามอยู่ครับนี่ จุ่มใหญ่อยู่ครับ จุ่มสวยๆอีกแล้วพี่น้อง นี่ใหญ่อยู่ครับงามอยู่ จุ่มงามๆเลยครับ นี่ก็สองจุ่มงามๆครับ สองจุ่มสวยๆ ครับจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งงามๆแล้วครับ โงกขาว งามครับ ดอกกระบานอีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งครับงามๆครับ จุ่มงามๆอีกแล้วครับ มีสามจุ่มสี่จุ่มครับพี่น้อง เอาแต่สีได้แต่ดอกบานนึง ได้ดอกจุ่มอยู่ครับ งามอยู่ครับ ครับอีกสองจุ่ม ยังหมันยังได้ดอกจุ่มอยู่ งามๆอีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งงามๆครับ ยังได้จุ่มอยู่กับบอถึงกับบานหมดเนาะครับ พออีกแล้วครับจุ่มหนึ่งครับหมานแล้วครับมื้อนี้ หมานแล้วละโงกขาวล้วนครับ เด็ดกระตา เครื่องกระตาละเด้อครับ แต่เห็ดละโงกขาว ได้เครื่องกระตาแล้วแต่บาน บานหลายกว่าครับ มันมันแล้วครับ ครับไปรอกันต่อ กำลังใจตาเพ็งอาจไปลุ้นเบิ่งว่าสิได้เต็มกระตาบ่ครับ ระโงกขาว ระโงกเหลืองบ่ทันเห็นอยู่ครับ เห็นแต่เห็ดระโงกขาว โอ้ยดอกนี้งามๆครับ ให้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้ดอกนี้ ตั้งแต่เก็บมา เป็นนางเอกเป็นนางเอกราชินี นี่ก็งามๆครับ
งามเฮียงเลยพี่น้องหมานละจ้าหมานมือนี่ ยายอาจกับตาเพ่งบ่ผิดหวังเด้อจ้ามือนี่
คิดว่าสิ พอเห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เอาแต่เพิ่นสิบอกว่าแต่สิออกแต่เห็ดระโงกขาว สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบดอกเลยพี่น้องมันแล้วมันแล้ว ว่าแต่สิบ่พอเห็ดระโงกเหลือง มันแล้วพี่น้องมันมันแล้ว คิดว่าถึงว่าสิมาพอ ว่าแต่สิได้เก็บแต่เห็ดระโงกขาว ว่าสิบ่มาพอเข็มขัดสั้น ขาดบ่ถึง สิบดอกพอดีเลยครับ หมานแล้วหมานแล้ว ได้ทั้งเหลืองได้ทั้งขาว มีหกจูมครับหกจูมงามๆ ลุด โบกลุดโบก อีกสามไข่ครับอยู่ข้างกันนี่แหละครับ กับหมูมองหนึ่ง เห็ดระโงกเหลืองครับ จุ่มนี้หน่อยปกไว้มืออื่น จุ่มหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นเห็ดระโงกขาวระโงกขาวครับ ขาวอีหลีครับหมูมันอยู่ข้างกันพี่ครับ งามๆเลย นี่ไข่หนึ่งครับกำลังสิโพ ไข่เพิ่นขึ้นยาวละ งามๆครับ จุ่มหนึ่งครับ ระโงกเหลืองน้อย คู่นี้งามๆเลยครับ สวยๆเหมือนเดิม อืมจุ่มนี้จะดอกหน่อยครับ ดอกเล็ก เล็กก็ละโงกเหมือนเดิม ดินเพิ่นอยากแห้งเลยพี่น้อง ละโงกเหลืองแต่เพิ่นเหลืองมาแห้ง ดอกหนึ่งหมู่เพิ่นดอกว่างหันละครับนี่อยู่ข้างๆกัน เหลืองใหม่ๆ จุ่มงามๆอีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งงามๆครับ ละโงกเหลือง กำลังงามๆเลยครับ งามๆอีกแล้วครับ ละโงกเหลือง มีสามจุ่มงามๆครับพี่น้อง ครับสองจุ่มหนึ่ง ข้าวแป้งดอกใหญ่ๆงามๆครับ ข้าวแป้งดอกงามครับ ดอกงามดอกแข็งดีครับให้ข้าวแป้ง ป่าแถวบ้านเราได้ซ้ำนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ เห็ดบ่งามคือปลาเพิ่น เออ ข้าวแป้งเห็ดขาวดิน ดอกงามแข็งๆครับ ข้าวแป้งดอกงามครับ ดอกงามดอกแข็งดีครับเห็ดข้าวแป้ง เห็ดขาวออกเป็นมูๆเลยครับ เห็ดข้าวแป้งเห็ดขาวดิน จะไปเก็บกองไว้ คุณครับ ออกไปเป็นมูๆเป็นขาวๆอยู่คุณ ข้าวแป้งดอกงามๆครับ แข็งๆเลย ตอนนี้ตาเพ่งออกมาหอดรถแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานเกินคาดเลยครับหมานสุดๆหมานเข็มขัดสั่น คาดบ่ถึง คิดว่าจะได้เห็ดละโงกหลายปานนี้ครับ มันหมานเห็ดละโงกเลย ตาเพ่งก็สิได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ การติดตามช่องตาเพ่งสายเลาะ เป็นกำลังใจดีๆให้ยับตาเพ่งกยาอาดมาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มันสุดๆ กลับบ้านญาติ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอาจเก็บเห็ดม่วนเด้อจ้าพี่น้อง มันมืออยู่จ้ามื้อนี้ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้า
ดอกบานบ่ค่อยได้ทายเลยพี่น้อง แต่แต่ดอกตุ่มหลายแต่บ่ได้ทาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีครับหมานเกินคาดเลยมื้อนี้